มาแม่ มา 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 มาพี้ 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 มากินหม่องเขียวๆ พี้ มา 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 มาเลยนะครับ ว่าแต่เอิ้นครับ มา มา พี้ พี้ เขียวๆ พี้ หม่องผมสิย่างไปก่อนครับ เอิ้นเพิ่นเข้าไป มา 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 สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่แปลงหญ้าในคือเก่าครับ นี่ มาอ้อมลวดนะครับ อ้อมลวด อ้อมไฟ ปล่อยควายครับ นี่ อ้อมมานี่ ให้เพิ่นเล็มอยู่นี่ แถวตีนโพนนี่ครับ เล็มอยู่โพนให้มันแปนครับ หม่องนี้เฮาก็อ้อมมาใหม่ครับนี่ พุ้น หญ้าในงามๆ เลยครับ แถวพุ้นตัดอยู่พุ้น หม่องนี้เป็นโพน ปล่อยควาย บ่ได้ตัด ทั้งพุ้นตัดขายนะครับ ทั้งแถวไกลๆ พุ้น เป็นเดือนพุ้นตัดขาย ส่วนควายนี่บ่ได้ตัดนะครับ ปล่อยครับ ตั้งแต่กี้ตัดอยู่ บัดนี้ปล่อยเลย นี่อ้อมไฟมานี่ บ่แม่นไฟนะครับ ลวดซื่อๆ อ้อมลวดซื่อๆ ก็อยู่แล้วครับ นี่ ตั้งแต่กี้อ้อมมานี่ ตั้งแต่กี้อ้อมมานี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ ข้างทางนี้เป็นป่า ข้างทางนี้แปนครับ ข้างทางนี้เป็นป่า นี่ ปล่อยอยู่แถวนี้แปนเบิดครับ ควายน้อยสามตัว หม่องนี้เป็นป่าได้เลย ก็จั่งว่าอ้อมออกไปอีกครับนี่ อ้อมออกไปอีก กำลังปล่อยเพิ่นเข้ามากิน กำลังจะเข้าไปนะครับ กล้าแน่บ่กล้าแน่นั่น ยังย้านๆ อยู่ครับ เพราะว่าบางหันนี่อ้อมมานี่ครับ เพิ่นเคยมาฮอดนี่ ก็ยังย้านอยู่ กำลังเข้าไป อีกบ่พออาทิตย์ครับ แปนเบิดครับ นี่ หม่องคอกเฟืองนี่ก็อ้อมลวดซื่อๆนะครับ บ่มีไฟ อ้อมลวดซื่อๆก็บ่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวมันสิเข้าไปซนไปย่ำเฟืองครับนี่ เฟืองก็เต็มโรงนี่ก็ขายไป เหลือส่ำนี่ครับ แถวนี้แม่นเบิดเลยหญ้าครับ อ้อม นี่ หม่องนี้ปล่อยไป 2 อาทิตย์ครับ ปล่อยไป 2 อาทิตย์แปนเบิดเลยครับ หญ้าหลายๆแบบบางหันนะครับ หญ้าปลูกไว้เต็ม เต็มนาเลย เป็นไร่ ควายน้อยสามตัวสามารถกินเบิดได้ครับ นี่ครับ บัดนี้ผมก็อ้อมเข้ามานี่ มานี่ มาพี้ มาพี้ มาแม่ มา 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 มาพี้ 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 มากินหม่องเขียวๆพี้ มา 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 มาเลยนะครับ ว่าแต่เอิ้นครับ มา มา พี้ พี้ เขียวๆพี้ หม่องผมสิย่างไปก่อนครับ เอิ้นเพิ่นเข้าไป มา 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 มาแม่ มาแม่ มา มา นี่ ค่อยกินมานะครับ บ่ทันกล้ามาปานใด เพราะว่าบางหันนี่อ้อมลัดมาหั้นครับ เพิ่นเคยมาฮอดหั้น แม้ว่าจะลวดจะตกลงหรือบ่ได้อยู่หลัก ก็บ่ข้ามมานะครับ ต้องให้แน่ใจเพิ่นนี่ ถอยมา มาถอยๆอยู่ ต้องให้แน่ใจว่าบ่มีลวดบ่มีไฟครับ เพิ่นก็จะค่อยมาเองครับ หญ้าธรรมชาติ อ้อมมา หม่องนี้ หม่องฝั่งทางนั้นเขียว หม่องฝั่งทางนี้หล่อนนะครับ ควายน้อยสามตัวสามารถกินเบิด กินหญ้าเบิดเป็นไร่นะครับ ปล่อยกิน กินอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง พี้ บ่อึดหญ้านะครับ อ้อมออกมาพี้ ก็อ้อมทีละหน่อยครับ อ้อมทีละไร่ ให้เพิ่นกิน อันนี้กินประมาณ 2 อาทิตย์กว่าครับ บ่ถึง 3 ดอกมั้ง แปนเบิดเลย อันนี้ก็จะอ้อมออกมาอีก อ้อมโพนนี่ก็เกือบไร่นะครับ คันเพิ่นกินเบิดก็จะอ้อมออกไปพี้ครับ อ้อมออกไปพี้บาดนี้ มีแต่หญ้าทั้งเบิดนะครับ พุ้นฮอดกกไม้ ฮอดคูสาพุ้นครับ บ่ได้เฮ็ดข้าวนะครับ หญ้าครับ อันนี้ข้าว ฝั่งทางนี้ข้าว อันนี้หญ้า นี่ ควายน้อยสามตัว กำลังบ่กล้าเข้าไปปานใดนะครับ เพิ่นก็จะค่อยกินเข้าไป ยังย้านลวดย้านไฟอยู่ครับ ข้างคันแทอ้อมมานี่ เพิ่นก็จะกินแปนข้างเดียวนะครับ กินแปนข้างเดียว เอาลวดมาขึงนี่ดีกว่าหาไม้มาเฮ็ดคอกนะครับ ง่าย นี่ว่าหั้นนี่ขึงไปนี่บ่พอชั่วโมงแล้วล่ะ ไฟก็บ่ได้เปิด 3 อาทิตย์ก็บ่เปิดทีหนึ่งครับไฟ เปิดขึ้นนี่ว่าแต่ดังแต๊บแต๊บ บ่ทันได้ถืกอยู่ ก็ย้านนะครับ ยามมื้อแลงก็จะมานอนน้ำนี่ครับ ยามมื้อแลงมานอนน้ำนี่ คนก็นอนอยู่หั่น อยู่เฮือน เป็นบ้านนาครับ ยามมื้อแลงก็ฟังเสียงควายเล่นน้ำครับ ก็ได้ยิน ก็คือเพิ่นยังอยู่อยู่นะครับ บ่ออกหนีไปไส นี่ครับ แปนเบิด ยามมื้อแลงก็ได้ยินเพิ่นเล่นน้ำ อย่าหิวยามใดก็ออกไปกินนะครับ ก็ฟังนำครับ เพราะว่าบ่ได้ผูก บ่ได้ผูกแล้วก็บ่ได้เปิดไฟครับ อ้อมลวดแล้วก็ใส่ถุงเข้าไป ส่ำนี้ก็อยู่แล้วครับ ง่าย หญ้าในไผสนใจก็มีนะครับ ไฮ่นี่นี่เต็มไปเบิดนะครับ เพียงหัวเข่า เพราะว่าตัดไปรอบแรก รอบสองขึ้นเพียงหัวเข่าครับ ปล่อยควายเข้ามาเลยครับ ปล่อยควายเข้ามาประมาณ 3 อาทิตย์ครับ แปนเบิด ก็แหนเล็ม ก็ปล่อยออกไปอีกครับ อันนี้ก็แตกขึ้นมาเรื่อยนะครับ หญ้าในนี่ ควายกินไปนำ แตกขึ้นมานำครับ นี่ครับ ง่าย บ่หาตั้งแต่ตัดครับ มีหลายกว่านี้ก็เลี้ยงได้ครับ ควายเป็น 10 เป็น 20 ก็เลี้ยงได้ บ่ต้อง ตื่นเช้ามาบ่ได้เฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดงานเลย เลิกงานมาก็มาแนมเบิ่งควาย ลางเทื่อก็ 2 มื้อ 3 มื้อก็บ่ได้มาเบิ่ง ขนาดอยู่ไกลๆ นะครับ ก็ยามมื้อแลงก็ได้ยินเพิ่นเล่นน้ำอยู่นี่ ก็คือว่ายังอยู่นะ คอกก็เข้าไปได้นะครับ เข้าไปในคอก ตั้งแต่กี้เกี่ยวหญ้าให้ เพื่อเข้าไปหั่น ยามมื้อแลงก็ลงมานอนน้ำ ตั้งแต่กี้อ้อมลวดไปนี่นะครับพี่น้อง อ้อมลวดไปคั่นนี่ ก็เกี่ยวหญ้าให้เพิ่นกินในคอก เกี่ยวหญ้ากินในคอกแล้วก็ลงมานอนน้ำ กักบริเวณไว้ส่ำนี้ครับ บัดนี้ก็ปล่อย กักบริเวณออกมา ปล่อยให้กินเลย 24 ชั่วโมงครับ บัดนี้เพิ่นกินเบิดก็ปล่อยออกไปอีกครับ คันกินเบิดอีกก็ปล่อยออกไปอีก นี่นะครับ เลี้ยงควายแบบง่ายๆ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามครับผม บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไป โดนๆ เทื่อลงคลิปครับ บ่มีแนวสิลง นี่ ฝากติดตามด้วยครับเด้อครับพี่ สวัสดีครับ